ป๊าด พออีแม่มันนกได้นี่พี่น้อง ปูญาตาถวดมันนกเลยล่ะครับผมนี่ อู้นี่พี่น้อง ครับหัวใหญ่อยู่ครับ ทารุ่นเกลือนี่ครับผม ป๊าด พี่น้องมึง คุณนะ อุ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยมันนกมันเทียนมึงครับ หัวพุ่นนะพี่น้อง สวัสดีครับมาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผมครับมื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเขาป่าจะพามาหาเลาะขุดมันครับผม มาหาเลาะขุดมันนกมันเทียนนะครับผม ครับหนุ่มน้อยขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เขามาติดตามรับชมคลิปของหนุ่มน้อยนะครับผมหาอยู่หากินครับผม ไปกันครับไปทารุณทาชมน้ำกันนะครับว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยจะได้มั่นบ่นะครับผมจะได้มั่นนกมั่นเทียนบ่นะครับจะมีหัวใหญ่ให้พี่ให้น้องเฮาเมืองบ่นะครับผมเดี๋ยวไปทารุณทาชมน้ำกันเลยนะครับไปกันเลยครับ นี่คือใบมั่นนกมั่นเทียนเด้อครับผมนี่ครับ ใบของเพื่อนพี่น้องใบมั่นนกมั่นเทียนครับ อีกเทื่อนึงครับผม นี่ครับ หัวบ่งามมันเลยพี่น้องติดหากใหม่ ครับ เมืองเคลื่อนนี่ครับผม ครับได้มาแล้ว บ่สุดนะครับ เหลือกลเพิ่นนิดนึงครับผม ครับมาเมืองมันเคลื่อนนี่พี่น้อง ครับเครือแบบใหญ่เลยพี่น้อง ครับ ขุดลงไป เลิกแล้วพี่น้อง จกจะบ่ถึงแล้วครับ ยังหัวยังบ่ทันสุดนะครับผม เดี๋ยวมาถามเบิ่งกันตอนเที่ยวขึ้นนะครับว่าสิหัวใหญ่ส่ำใดพี่น้อง มาครับถารุ่นน้ำกัน ในที่สุดความพยายามของหนุ่มน้อยก็สำเร็จแล้วครับผม โอ้ย พุ่นนะพี่น้อง หัวนี่พี่น้องเอ้ยพุ่น ยาวแขนหนึ่งพุ่นล่ะพี่น้อง หนุ่มน้อยจกเอาดินขึ้นบ่ บ่ถึงเลยนะพี่น้อง ได้สุดอยู่นะครับ ตรงก้นเพิ่นพี่น้อง โอ้ย งามๆครับผม มันนกมันเทียนครับ ครับแค่นี้ครับผม ครับ โอ้หัวใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าสุดเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ยมึงครับ บ่ได้หักนะครับ มันสุดแค่นี้พี่น้อง ครับหัวใหญ่อยู่ครับ มาครับ มึงเคลื่อนนี่พี่น้อง ครับ หัวแรกมาแล้วพี่น้อง หัวที่สองครับ หัวที่สองได้ประสุดนะครับ หักก่อนพี่น้อง เพิ่นมีอยู่สามหัวนะครับ ครับ หัวที่สามครับ ยังขึ้นบ่ทันได้ครับเดี๋ยวมาทารุ่นกันนะครับ ครับ หัวที่สามครับ เปิดปุ่นนะ ได้บ่สุดพี่น้อง ก้นหักหน่อยนึงครับผม หัวยาวกว่าหมู่หัวนี่พี่น้องเอ้ย ครับ เบิ่งมันสามหัวครับผม เครือเดียวนะครับนี่ ครับ เบิ่งเครือนี่พี่น้อง ได้บ่สุดดอกครับติดหากไม้แล้วครับ หัวก็บ่ใหญ่ปานใดดอกนะครับ ไปติดหากไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับเบิ่งมันเครือนี่พี่น้อง โอ้ยเครือแบบใหญ่ครับ หัวครับผมโอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะครับ สุดยอดอลังการครับอุ้ย ครับมันนกมันเทียนครับผมหัวใหญ่ๆยาวๆนะครับ มาลุ้นกันครับ เงานี่พี่น้อง หัวที่หนึ่งมาแล้วครับ หนึ่งหัวครับ หัวที่สอง มาแล้วครับ โอ้ยหักอีกแล้ว หัวที่สามครับผม ครับ สามหัวพี่น้องเอ้ย มันนกมันเทียนครับผม พูนะ อย่างสวยเลยครับ อ่ะครับ ทารุ่นเครื่องนี้ครับผม ปาด พี่น้องมึง พูนะ อุ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย มันนกมันเทียนมึงครับ หัวพุ่นนะพี่น้อง อุ้ย สุดยอดเลยครับ เบื้องหัวนี่ครับ เปิดสมกระบอกมันเทียนอีหลีพี่น้อง สมกระบอกมันเทียนครับ <laughs> ครับ เมืองเครือนี่พี่น้องเอ้ย เครือบักใหญ่หนึ่งครับ นะ นี่เนี่ยครับ คือลักษณะเครือมันนกพี่น้อง ผิวเพิ่นจะสากๆนะครับ จะสากมือนะครับผม จะบ่ลื่นนะครับ ครับ ลงนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาทารุ่นกันนะครับ มาขุดเครือนี่พี่น้อง เครือใหญ่ๆครับผม ถามมึงว่าหัวเพิ่นสิ ส่ำใดนะครับ สิสมกับเครือเพิ่นบ่นะครับ แต่ว่าเครือเพิ่นใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ย คือติดหากไม้หลายแท้น้อ สิเอาได้บ่ล่ะ โอ้ย มีแต่หากไม้ครับผม เดี๋ยวหนุ่มน้อยขออนุญาตขุดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาถามึงตอนเอาหัวขึ้นนะครับ ว่าจะได้หัวบ่พี่น้อง หากไม้หลายหลายครับผม ปาดมันครับ ล่วงจะบ่ถึงแล้วพี่น้อง จกจะบ่ถึงแล้วครับ ติดหากไม้ทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ หนุ่มน้อยสิเอาขึ้นจังไดล่ะครับ มันก็หัวใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวมาถารุ่นเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในเด้อครับผม สิเอาได้บ่ หนุ่มน้อยคิดว่าน่าจะได้บ่สุดดอกพี่น้อง เพราะว่าติดหากไม้ทั้งสองข้างเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาทารุ่นน้ำกันนะครับ ครับ ขึ้นได้แล้วครับ ความพยายามของหนุ่มน้อยสำเร็จแล้วครับผม อุ้ยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนุ่มน้อยตัดขวนออกก่อนพี่น้อง ยกขึ้นบ่ได้นะครับ ติดเงาขึ้นพี่น้อง นะพี่น้อง ถารุ่นน้ำกันนะครับผม หัวแบบอลังการเลยพี่น้อง ป๊อด พออีแม่มันนกได้นี่พี่น้อง ปูญาตาถวดมันนกเลยล่ะครับผมนี่ อู้ แต่หนุ่มน้อยขุดมันนกมา หนุ่มน้อยบ่เคยขุดหัวใหญ่ปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยพูดนะอู้ อุ้ย หนุ่มน้อยสมัสะอ่อนคักเถอะพี่น้องมึงครับผม มึงครับ มันนกมันเทียนครับผม ป๊อดอลังการคักพี่น้องเอ้ย อุ้ย ติดห่างไม้สองขอกข้างนะครับ หนุ่มน้อยกับ พยายามขุดหัวนี่ หนุ่มน้อยใส่เวลา เกือบชั่วโมงหนึ่งปุ่นเด้พี่น้อง ขุดมันหัวเดียวนี่ครับผม โอ้ย คุ้มค่ากับความพยายามอดทนนะครับ มึงพี่น้อง อู้ยอย่างงามครับผม มึง หนุ่มน้อยจะเทียบกับดามเสียมนะครับผม เอิด หัวใหญ่กว่าดามเสียมพี่น้องเอ้ย อหย่างสีมาคักปานนี่พี่น้องอู้ คุณนะ เบิ่งก็เด้ออุ้ย ได้สุดอยู่นะครับผมก้นเพิ่น มึงครับ สุดยอดอลังการไรครับพี่น้อง นะครับ สองเครือพี่น้องสองหัวเดี๋ยวขึ้นพร้อมกันเลยครับ พี่น้องบ่ได้สุดนะครับหัวหนึ่ง ครับ มันนกมันเทียนครับผม สองหัวครับ ใส่สวยๆเลยนะครับ ครับเครือนี้ครับผม ครับ แดดมาแล้ว แดดออกแล้วพี่น้อง มันนกครับ หัวสวยๆครับผม เครือนี้ครับ ครับ หัวแรกครับผม ได้มาแล้วครับ ยังเหลืออีกหัวหนึ่งนะครับ ยังขึ้นบ่ทันสุดพี่น้อง เดี๋ยวมาขุดกันต่อครับ หัวนี้บ่ทันสุดพี่น้อง หัวแรกก็ขึ้นละมาครับ ได้แล้ว คือดึงพ้นขึ้นแล้วพี่น้อง หนุ่มน้อยคิดว่าสุดละ อุ้ยใจเย็นๆพี่น้อง ค่อยๆดึงครับ โอ้ย พูดนะ อลังการครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ มันนกมันเทียนพี่น้องเมือง อย่างสวยเลยครับ เมืองครับ นะครับขุดเกลือนี่ครับผม เกลือใหญ่อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวมาทาลื่นหัวน้ำกันครับ หัวสีงามบ่พี่น้องเทียน ครับมึงหัว หัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง บ่สมกับเกลือเพิ่นนะครับ ครับหนุ่มน้อยก็กลับมาฮอดบ้านแล้วนะครับผมเก็บมันออกจากกระตาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับคือผลงานการขุดมันนกมันเทียนของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับผม เมืองพี่น้องนะครับได้อยู่นะครับผมหมานอยู่ครับผม หัวนี่ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องเอ้ย บักเอฟกว่าหมู่ครับผมนี่เบิ่งความอลังการของมันครับผม มันนกมันเทียนครับผม ครับหนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในเด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ